Welcome back to my channel TMY tonmaiyai ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ channel ของเรานะครับ TMY tonmaiyai แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีเนาะเรามาอยู่กันแถวๆบางแสนนะครับหลายๆคนมาเที่ยวชลบุรีมาเที่ยวบางแสนก็จะคิดถึงทะเล แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พาทุกคนไปลงทะเลนะครับเราจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวคาเฟ่สวยๆกัน มาเริ่มกันที่คาเฟ่แรกเลย เรามาอยู่กันที่คาเฟ่นี้ครับ Have a Daydream เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ วันนี้เราเน้นชมบรรยากาศไม่เน้นกินเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปชมกันว่าบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงคือโอ้โหดูดิมุมถ่ายรงถ่ายรูป
Don't look back. I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my hand and you will see. We've got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Keep it shining like the stars we see above. I wanted to be here by my side.
อืมทุกคนอันนี้เป็นไอติมมัทฉะนะครับมันจะมีสองเลเวลเลเวลหนึ่งกับเลเวลสองเลเวลสองนี่มันจะเป็นแบบพรีเมียมนิดนึงมันจะมีความเข้มข้นของชาเขียว อืม อร่อยนะบรรยากาศรอบๆร้านก็คือดีนะครับเหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเนาะอืม
My tropical love, I wanna leave it all behind. Sailing seas just you and I. Exploring hidden caves.
ทุกคนแล้วนี่ก็เป็นบริเวณหน้าร้านนะครับ ก็จะมีเนี่ยป้าย Daydream Cafe เนาะแล้วก็ประตูสีเหลืองพื้นหลังสีขาว อันนี้คือสวยมากแล้วจริงๆอ่ะคือต้องหาช่วงเวลามาตอนที่เรามาตอนนี้แสงมันก็อาจจะยังไม่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้มันประมาณเกือบเที่ยงอ่ะแต่ว่าแสงมันยังไม่ปังเพราะฉะนั้นลองดูเวลาเราว่าช่วงบ่ายอาจจะปังขึ้นเพราะว่าในร้านมันก็เป็นกระจกค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแสงมันก็จะโอเวอร์บ้างใครที่มีกล้องใหญ่ๆ สามารถปรับอะไรได้ก็อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่น่าสนใจนะครับ
Just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Keep it shining like the stars we see above. I wanted to be here by my side, my tropical love.
ทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้านที่ สอง แล้วนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Red Temp เนาะเป็นร้านที่อยู่แถวๆเขาเขาเรียกว่าอะไรอะเขาสามชุกเหรอเขาสามมุกนะครับจังหวัดชลบุรีนั่นเองเนาะก็บริเวณนี้นะครับก็จะมีเนี่ยติดกับชายทะเลอย่างนี้เลยเป็นทะเลนะครับใดๆ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเขาสามมุกที่แบบมีลิงเยอะๆร้านนี้ก็คือร้าน Red Temp นะครับบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวพาเข้าไปดูคือบรรยากาศดีมากแล้วก็คนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันแล้วกันมุมถ่ายรูปเยอะแน่นอน
Be here by my side, my tropical love.
คือที่นี่ก็คือมีความสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็สั่งอเมริกาโน่เย็นมาเนาะ น้องก็ต้องเลือกวันมาดูนะ ดูทรัพยากรอากาศก่อนแล้วก็มาเที่ยวกันดูดิ ความปังที่จะเกิดขึ้นเนี่ย <gasps> เนี่ยร้านข้างบนนี้คือขึ้นไปถ่ายได้เหมือนกันนะ เฮ้ยทุกคนมันจะมีมุมที่แบบปังๆหลายมุมเลยอะก็คือถ้าขึ้นไปยืนมุมนี้นะแล้วก็ถ่ายมา นี่ยืนตรงนี้เลยแล้วก็ถ่ายลงมาก็คือแบบ เลิศหนึ่งกลุ่ม อันนี้ก็จะเป็นบนประภาคารเนาะข้างนี้ข้างหลังก็จะเป็นประภาคารนะครับ แล้วก็บรรยากาศรอบๆใดๆก็คือสวยงาม
Pack your bags. I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you back, so come with.
ทุกคนร้านที่สองจบไปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านต่อไปนะครับ ไปติดตามกันต่อว่าเราจะไปร้านไหนกัน
Take my hand and you will see. We've got
ทุกคนแล้วต่อไปเราก็มาอยู่กันแถวๆหน้าหาดวอนภานะครับ แล้วก็มันจะอยู่แบบปลายๆนิดนึงอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกัน มันจะมีร้านไอศครีมแล้วก็คาเฟ่เล็กๆกรุบๆเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันดีกว่า
To be here by my side, my tropical love.
และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บริเวณร้าน I sea cream นะครับ มันก็แบบเป็นการเล่นคำเนาะจากคำว่าไอศครีมมาเป็น I sea cream เป็นร้านไอติมสวยๆเก๋ๆที่อยู่แบบหน้าหาดวอนภา ซึ่งหาดวอนภาจริงๆมันจะอยู่ด้านในนู่นน่ะเนาะไม่ไกลมาก ทุกคนความคิวของร้านเนี้ยดูดิ แล้วก็คือเนี่ยดังไม่หยุด งงมาก I sea cream นี่เลยทุกคนคือมัน cute มาก ความปังก็คือเออสีสวยเด้อ จะบอกว่า I sea cream นะครับก็เป็นร้านไอติมที่ราคากำลังดีแล้วก็แบบสวยงามกรุบกรุบมุมเนี่ยจริงๆแล้วจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่ามาหน้าชายหาดเนาะใครมาบางแสนก็คือมาดูทะเลมาดูชายหาดร้อนๆก็มาทานไอติมใช่แล้วก็ไปต่อคาเฟ่ที่เราพาไปเนี่ย
Sipping on tequila, anything.
จริงๆแต่ละร้านที่เรามาเนี่ยเราก็คือจะมาเก็บภาพบรรยากาศเป็นหลักนะครับไม่เน้นไม่เน้นกินเหมือนแบบก่อนๆแล้วก็ภาพบรรยากาศที่เราเก็บได้เนี่ยก็อาจจะเป็น reference ของใครที่กำลังมองหาคาเฟ่สวยๆใกล้กรุงเทพเนาะก็สามารถมาดูได้เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกันว่าเราจะไปร้านไหนต่อ
At a time. Keep it shining like the stars we see above.
ข้างหลังของเราก็คือร้าน Momiji นะครับเป็นร้านแบบสไตล์ออก Japanese นิดนึงเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในแล้วกันว่าเป็นยังไง เนาะไปดูกัน
My tropical love. I wanted to be here by my side. My tropical love.
เนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นสไตล์แบบสวนๆนิดนึงนะครับเต็มไปด้วยโอ้ เต็มไปด้วยแบบต้นไม้แล้วก็หินใดๆเนาะความปังของร้านนี้คือมันสีแบบสีโทนมูจิมูจินิดๆอ่ะเออเราก็ชอบนะครับมันสวยงาม
My tropical love.
คือมันมีความสวยงามธรรมชาติแบบดีงาม เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะครับ
And I wanted to be here by my side, my tropical love.
เนี่ยร้านนี้คือกว้างขวางมาก แล้วก็แบบมุมถ่ายรูปเยอะมากต้องมาดูนะครับ ก็น่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วที่เรามาทำการถ่ายให้ทุกคนดูหลายๆมุมเนาะ
Pack your bags, I got a one-way ticket to
จะบอกกับทุกคนว่าร้านนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจเนาะร้านครับ Momiji เนาะอยู่แถวแถวบางแสนใครที่มาบางแสนแล้วก็เบื่อแล้วทะเลจะไปไหนดี ก็ลองไปดูนะครับคาเฟ่วันนี้ที่เราพาไปทั้งหมด <laughs> เราพาไปได้แค่สี่คาเฟ่เนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนาะก็ลองตามรอยกันได้แต่ละคาเฟ่ก็มีความแตกต่างกันไป สำหรับวันนี้นะก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วก็แน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ TMY tonmaiyai ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าใครที่อยากเจอกับเราบ่อยๆก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนเราพยายามจะทำคลิปให้กับทุกคนดูวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย